สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์ในเช้าวันพุธที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับอานายเหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะ แต่ว่าข่าวของรัสเซียยูเครนยังคงร้อนแรงอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ วันนี้เข้าสู่วันที่ สามสิบห้า แล้วหลังจากที่รัสเซียโจมตียูเครน สิ่งที่เราจะไปดูกันในวันนี้นะฮะ ก็คือในเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาทางประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นะฮะ ได้ออกมาบอกว่ายูเครนเนี่ยพร้อมที่จะเป็นกลาง แล้วก็จะประนีประนอมกันในการเจรจาหาข้อตกลงสันติภาพในกรณีของสถานะของภูมิภาคดอนบาส ในขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนกล่าวหาว่ารัสเซียต้องการจะแบ่งแยกประเทศออกเป็นสองส่วนด้วย ทางเซเลนสกี้นะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อรัสเซียผ่านวิดีโอคอลนะฮะ ซึ่งก็ระบุว่าข้อตกลงใดๆเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจากบุคคลที่สาม และจะต้องมีการทำประชามติในยูเครนก่อน ซึ่งข้อเสนอของรัสเซียในการหยุดโจมตีก็คือยูเครนเนี่ยฮะจะต้องไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด และจะต้องไม่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ แต่การยูเครนก็บอกว่าแต่การเจรจาสันติภาพเนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าหากรัสเซียไม่มีการถอนทหารและไม่มีการหยุดโจมตี แล้วก็ทางเซเลนสกี้นะฮะได้ระบุเพิ่มเติมนะฮะพูดถึงเรื่องของความรุนแรงนะฮะก็คือกองทัพของรัสเซียที่ได้ถล่มเมืองต่างๆในยูเครนเนี่ยนะฮะได้พูดในส่วนนี้ด้วย ซึ่งก็เลยทำให้ทางเครมลินเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นรัฐบาลของรัสเซียนะฮะเป็นที่ทำการของรัฐบาลรัสเซียได้ออกมานะฮะบอก สั่งห้ามสื่อของรัสเซียเนี่ยนะฮะที่ได้สัมภาษณ์เซเลนสกี้นะฮะห้ามนำเสนอข่าวนี้เนื่องจากว่า สิ่งที่รัสเซียพยายามปกปิดกับประชาชนมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของความรุนแรงที่รัสเซียได้ทำกับยูเครนนะฮะ ปิดข่าวนี้มาโดยตลอดนะฮะแต่ว่า บทสัมภาษณ์เนี่ยทางเซเลนสกี้ได้พูดถึงในส่วนนี้ก็เลยทำให้ทาง รัสเซียเนี่ยไม่พอใจในส่วนนี้นะฮะก็เลยสั่งไม่ให้ออกอากาศในข่าวส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะฮะนี่ก็คือในส่วนของที่เซเลนสกี้นะฮะได้ให้สัมภาษณ์ กับสื่อของรัสเซียนะฮะ ทีนี้นะฮะ Kyrylo Budanov นะฮะหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางการทหารของยูเครนนะฮะได้กล่าวว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์วลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ยฮะมีเป้าหมายที่จะยึดพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนแม้ว่าตุรกีจะเป็นเจ้าภาพในการเจรจาในสัปดาห์นี้ก็ตาม นอกจากนี้เขายังระบุเพิ่มเติมนะฮะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ การพยายามที่จะสร้างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในยูเครน คือยังไงฮะก็คือว่าสิ่งที่ทาง Kyrylo Budanov นะฮะหมายถึงก็คือการที่จะแบ่งยูเครนออกเป็นสองส่วนเหมือนเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะฮะ แล้วก็ทางยูเอ่อรัสเซียเนี่ยฮะก็จะปกครองนะฮะยูเครนส่วนหนึ่งเอาไว้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะนำมาสู่การที่ยูเครนสองส่วนนี้มาตีกันเองด้วยนะฮะ ทีนี้นะฮะในการพูดคุยกับทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อวันอาทิตย์ของประธานาธิบดีตุรกีนะฮะ ทายิปเออร์โดเออร์โดกันนะฮะตกลงที่จะจัดการเจรจาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะที่เมืองอิสตันบูลนะฮะแล้วก็เรียกร้องให้มีการหยุดยิงและเงื่อนไขด้านมนุษยธรรมที่ดีขึ้น ผู้เจรจาของยูเครนแล้วก็รัสเซียยืนยันว่าจะมีการเจรจาแบบตัวต่อตัวเกิดขึ้น หลังจากที่โจมตีกันยืดเยื้อนานกว่า สี่ สัปดาห์ในความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลรัสเซียนะฮะ ได้ล้มเหลวในการพยายามยึดเมืองสำคัญของยูเครนนะฮะแล้วก็เริ่มที่จะมีส่งสัญญาณออกมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะฮะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังลดความทะเยอทะยานลงเพื่อที่จะได้ไปมุ่งเน้นกับการรักษาภูมิภาคดอนบาสนะฮะซึ่งเป็น กลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ได้รับการสนับสนุนเอ่อได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียได้ต่อสู้กับกองทัพยูเครนในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา กองทัพยูเครนนะฮะได้ออกมากล่าวเมื่อคืนวันเสาร์นะครับบอกว่ารัสเซียเนี่ยยังคงเดินหน้าโจมตีโดยเพิ่มกำลัง ทหารนะฮะเข้าใกล้ชายแดนยูเครนแล้วก็กำลังยิงขีปนาวุธโจมตีกองกำลังของยูเครนด้วย ทางสหประชาชาติได้ออกมายืนยันว่ามีประชาชนเสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน และได้รับบาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คน ทั่วทั้งยูเครน แต่ก็ระบุต่อด้วยนะว่าตัวเลขเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยอาจจะสูงกว่านี้ด้วยนะฮะ ส่วนทางของยูเครนเองก็ได้ออกมาระบุนะฮะว่ามีเด็ก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนถูกฆ่า และมีบาดแผลจากสงครามอีกกว่า สองร้อยห้า จุด จากเหตุการณ์ รัสเซียบุกยูเครนในครั้งนี้ด้วย ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็คือในส่วนของที่ทาง Kyrylo Budanov นะหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางการทหารของยูเครนนะฮะออกมาบอกนะฮะว่ารัสเซียเนี่ยพยายามที่จะแบ่งยูเครนออกเป็นสองส่วนนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะนำมาสู่การที่สองส่วนนี้นะกลับมาตีกันเอง นะฮะแล้วก็ในส่วนสองส่วนนี้ถ้าสมมุติว่ารัสเซียทำได้สำเร็จจริงๆก็จะมีส่วนหนึ่งที่ถูกรัสเซียปกครองด้วยนั่นเองนะฮะ ทีนี้เราไปดูข่าวดีๆกันหน่อยดีกว่าในช่วงหลาย สัปหลายสัปดาห์หลายวันมานี้นะครับเจอแต่ข่าวรัสเซียยูเครนหนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีๆกันบ้างดีกว่าที่ไนจีเรีย โรงเรียนในไนจีเรียเนี่ยนะฮะได้ให้โอกาสแก่เด็กนักเรียนที่มาจากครอบครัวที่ยากจนที่จะได้ศึกษาในด้านของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และก็วิศวกรรมศาสตร์ ด้วยเงินเพียง หนึ่งร้อย ไนรา หรือประมาณ แปด บาทต่อวันเท่านั้น โดยหวังที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถขัดเกลา ความสามารถเหล่านี้ทักษะเหล่านี้นะฮะสามารถนำไปใช้ต่อยอดในอนาคตนะฮะให้กับครอบครัวของพวกเขานะฮะสามารถจะหลุดออกจากความยากจนนี้ได้ นักเรียนอายุ สิบสอง ปีคนหนึ่งนะฮะชื่อว่าฟาริดัต บาคาเร่นะฮะเล่าว่าเธอเนี่ยลงทะเบียนเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยม Knox ในเมืองอาบูจาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งปีหลังจากที่โรงเรียนนี้เปิด ซึ่งเธอนะฮะได้เกิดแรงบันดาลใจในการอยากจะเป็นวิศวกร ในห้องปฏิบัติการทางเทคนิคที่โรงเรียนเนี่ยเธอได้แสดงต้นแบบสำหรับรถยนต์ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทำจากกล่องกระดาษ ซึ่งเธอนะฮะได้พัฒนาร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นของเธอ เธอกล่าวนะฮะว่าฉันต้องการจะเป็นนักวิศวกรไฟฟ้าที่ทำงานกับเรื่องของหุ่นยนต์ แผงพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็รวมถึงการเชื่อมต่อวงจรอะไรประมาณนั้นทั้งหมด นักเรียนที่โรงเรียน Knox เนี่ยฮะโรงเรียนนี้เนี่ยนะฮะมีใช้เวลากว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกับการเรียนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์ ซึ่งเมื่อจบสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยนะฮะนักเรียนแต่ละคนจะต้องพัฒนาต้นแบบของสิ่งที่พวกเขาสามารถใช้ได้หลังสำเร็จการศึกษาไปแล้วด้วย แล้วด้วยเงินจำนวนหนึ่งร้อยไนราหรือประมาณ แปด บาทต่อวันเนี่ยนะฮะนักเรียนเหล่านี้เนี่ยจะได้ทั้งเครื่องแบบหนังสือเรียนอาหารเที่ยงแล้วก็สำหรับนักเรียนหญิงเองก็จะได้ผ้าอนามัยเดือนละครั้งด้วย ถามว่าแล้วโรงเรียน Knox เนี่ยนะฮะเอาเงินมาจากไหนในเมื่อเก็บค่าเทอมเพียงแค่แปดบาทต่อวัน โรงเรียน Knox เนี่ยฮะใช้งบประมาณส่วนใหญ่จากการบริจาคนั่นเองแล้วก็ขณะนี้เนี่ยมีนักเรียนจำนวนแปดสิบสองคนนะฮะแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีด้วย ตอนนี้นะฮะมีเด็กอย่างน้อย สิบจุดห้า ล้านคนในไนจีเรียที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะฮะซึ่งทางสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เนี่ยได้ออกมาบอกเมื่อเดือนมกราคมเอ่อมกราคมนะครับบอกว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดในโลกนะฮะซึ่งเด็กส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเด็กหญิงเด็กที่มีความพิการแล้วก็เด็กที่มาจากครอบครัวที่ยากจน โอ้แปดบาทนะคุณผู้ชมแปดบาทสามารถเรียนต่างๆนานาได้ขนาดนี้นะฮะมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้มีได้ทดลองต่างๆนานาด้วยนะฮะ ถือได้ว่าเป็น โรงเรียนที่ดีมากๆเลยนะฮะอยู่ที่ประเทศไนจีเรียนะฮะซึ่งก็อยากให้เห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยบ้างนะฮะ เดี๋ยวภาพปิดท้ายวันนี้ของเราจะพาไปดูกันที่ งานประกาศผลรางวัลออสการ์นะฮะ เป็นประเด็นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะหลังจากที่วิล สมิธนะฮะได้ เดินขึ้นไปนะฮะแล้วก็ตบหน้าของคริสร็อกนั่นเองนะฮะจากเหตุที่คริสร็อกเนี่ยนะฮะได้เล่นมุกนะฮะใส่ภรรยาของวิลสมิธนะฮะเจด้านั่นเอง ซึ่งก็เล่นมุกเกี่ยวกับ จี ไอ Jane ซึ่งนะฮะ จี ไอ Jane เนี่ยเป็นหนังนะฮะที่เกี่ยวกับทหารหญิงนะฮะที่ต้องโกนหัวนะฮะซึ่งก็ไปตรงกับ หัวของเจด้าที่ต้องโกนด้วยโรคนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ย ทำให้วิลสมิธนะฮะไม่พอใจคริสร็อกในเรื่องนี้เป็นอย่างมากก็เลยเดินขึ้นไปตบกลางเวทีเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพจังหวะนี้กันนะฮะแล้วกลับมาติดตามข่าวได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Jada, I love you. G I. Jane two, can't wait to see it. All right? <laughs> It's, that was a, that was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. <laughs> Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me. This, wow, dude. It was a G I. Jane joke. I'm going to, okay? <laughs> I could, oh, okay. That was a greatest night in the history of television. Okay.